สวัสดีครับเวนจูรี่มาแล้วครับผมแต่ตามมาเลยแบบสไตล์แบบไกด์ทัวร์นะครับนะวันนี้มาพบกับตัวของเวนจูรี่ครับคันนี้เป็น 3.0 ตัว G ปี 2018 สีขาวประตูสไลด์ 2 ฝั่งเฮ้ยสเปคนี้มันดีไงบ้างนะเดี๋ยวนี้เรื่องของเวนจูรี่ครับเรื่องของรถตู้นะใช้เป็นรถครอบครัวกันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะตัวของรุ่นนี้นะครับเพราะอะไรมันประตูนะครับสไลด์ 2 ฝั่งขึ้นลงง่ายนะครับจอดฝั่งไหนลงฝั่งนั้นได้เลยไม่ต้องเบียดกันไม่ต้องแบบมาแย่งกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการจัดวางที่นั่งอะไรต่างๆก็โอ้โหสบายนะครับด้านหน้าเขาก็ดูสวยงามนะทรงแบบนี้นะครับผมสวยคลาสสิกเลยเวนจูรี่นะครับทำออกมาได้แบบดูดีลงตัวสุดๆนะครับผมด้านหน้าก็เน้นในตัวของโครเมียมที่มันไม่ได้ดูเยอะจนเกินไปนะครับแต่ยังไง Toyota นะมันต้องคู่กับตัวโครเมียมสวยๆด้วยครับอยู่แล้วนะครับแล้วก็ของแต่งชุดแต่งนะครับมีเยอะมากๆในท้องตลาดนะหลายคนหลายท่านนำคันนี้นะไปแต่งเป็นรถบ้านเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็นำไปแต่งเพิ่มมูลค่านะครับผมแล้วก็เพิ่มในเรื่องของการใช้งานให้มันดูอเนกประสงค์แบบมากยิ่งขึ้นไปอีกหน้าตาหล่อๆแบบนี้เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในครับนี่คือเสน่ห์ของรถตู้ที่มีเอกลักษณ์มากที่สุดณเวลานี้ไปดูกันครับ ด้านในโอเคเลยนะครับผม 11 ที่นั่งนะครับหนังเดิมนะครับแล้วก็ในตัวของผ้าก็ยังเดิมๆอยู่สวยงามดูแลรักษาง่ายด้วยครับนั่งสบายเดินขึ้นเดินลงตัวนี้ก็ง่ายเดินผ่าก็ง่ายครับแล้วก็ส่วนของเคาน์เตอร์ตรงกลางเราติดให้ใหม่ครับวางของได้เสียบ USB ได้หรืออยากจะชาร์จโทรศัพท์ตัวนี้ก็ทำได้ง่ายเลยทีเดียวสวยครับผมจอด้านหน้ายังทำให้ใหม่คิดดูนะครับกับตัวของหน้าจอ Android นะครับขนาดใหญ่เลยเป็นระบบแบบสัมผัสนะใครอยากจะนำทางไปเที่ยวไปอะไรยังไงคันนี้ครบจบง่ายๆเลยครับเห็นไหมแล้วก็ประตูสไลด์2ฝั่งแบบนี้ขึ้นลงง่ายต่างหากตัวเบาะของเขายังพิเศษนะนี่ผมนั่งอยู่ก็ยังสามารถปิดได้180 องศาหันหน้าเข้าหากันได้ต่างหากไปดูราคากันหน่อยดีกว่าครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ปักไปดูกันครับ อเนกประสงค์แบรนด์หลักดูแลรักษาง่ายแน่นอนครับคันนี้เลยนะครับราคาอยู่ที่ 689,000 บาทครับครอบครัวไหนสนใจทักมาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ได้เลยนะ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ครับใครที่รักเวนจูรี่สีขาวสีดำตัว G ตัว V หรือรุ่นย่อยไหนๆก็ลองทักกันมาตัวเบนซินก็มีนะติดต่อมาครับเดี๋ยวให้น้องๆทีมงานติดต่อกลับไปครับวันนี้สวัสดีครับ